ว1เรียกว2สถานการณ์ปกติ เฮ้ย midori ครูมา ไหนอะไหน โหไม่เห็นมีใครเลย เซ็งจังเลยไม่มีอะไรทำครูหายไปไหนกันหมดทั้งโรงเรียนเนี่ย เจ้านายถ้าไม่มีอะไรทำก็มาเล่นกับเหมียวไหมหรือว่าจะเล่นกับหมาตัวนั้น เฮ้ยโรงเรียนเรามีหมาด้วยเหรอทุกคน ไม่รู้เหมือนกันน่ะนะแต่ฉันเห็นหมาตัวนั้นวิ่งไปวิ่งมาเหมือนมันหลงทางกับเจ้าของเลยอะเฮ้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวพี่ต้องไปช่วยมันก่อนนะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยหมาตัวนั้นในโรงเรียนใช่ปะ มันก็จะไม่มีข้าวกินแล้วมันก็อาจจะโดนใครบางคนรังแกก็ได้ นั่นอะไรอะ ทุกคนดูตรงนั้นสินั่นมัน ตุ๊กตาสังหารอย่าขยับนะมันหายไปแล้ว เดี๋ยวก่อนตุ๊กตาสังหารจะมาทำอะไรที่นี่ ว่าแต่ นั่นใช่หลวงพ่อหรือเปล่า แล้วทำไมโรงเรียนของเราถึงได้มีพระมายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวก่อนทุกคนทุกคนเห็นเหมือนที่พี่เห็นหรือเปล่าคะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นก้านเล็กๆเรียวๆสูงๆยาวๆวิ่งผ่านหน้าพี่ไป อะไรอะคะพี่เฮ้ยทุกคนทำไมไม่ขึ้นไปนั่งบนห้องเรียนอะ
ฉันเห็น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 
เฮ้ยเห็นหรือเปล่าอะ นักเรียนควรเข้าไปอยู่ในห้องนะ ไม่ควรมาเดินเพ่นพ่านตรงนี้ เดี๋ยวก่อนสิคะแต่หนูเห็นนั่นน่ะมันตัวอะไรอะ
พี่คะนั่นมัน ต้องใช่แน่ๆ
โอ้พี่ครับผมเห็นมันแล้ว มันอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันไม่น่าจะใช่หรอกนะทุกคน มันจะมาอยู่ที่แมปโรงเรียนแบบนี้ได้ยังไง แต่ผมว่าใช่นะครับพี่ พี่ขอถามหลวงพี่ให้แน่ใจดีกว่า
อาตมาคิดว่าสิ่งที่พวกโยมเห็นนั้น มันคือ
มันคืออะไรอะคะหลวงพี่
มันคือ เย้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า
ใช่แล้วโยมมันคือผี
เดี๋ยวก่อนนะคะหลวงพี่ มันใช่ผี เปรตหรือเปล่า
จงเชื่อในสิ่งที่เห็นและเห็นในสิ่งที่เชื่อ สิ่งที่โยมเห็นก็เป็นตามนั่นแหละโยม โยมต้องดูว่าเขาต้องการอะไร
ไหนดูดิว่าเขาต้องการอะไร
ขอส่วนบุญหน่อย อย่าขยับนะโยม โยมต้องช่วยหลวงพี่นะ มันเห็นหลวงพี่แล้วก็โยมเท่านั้นรีบไปที่วัดแล้วไปเอาสายสิญจน์เดี๋ยวหลวงพี่จะหลอกล่อมันไปทางนั้นตามมาเลยเจ้าผีเปรต
ได้ค่ะหลวงพี่เดี๋ยวหนูจะไปเอาสายสิญจน์ที่วัดว่าแต่วัดอยู่ไหนอะ
ไปตรงโน้นเลยจ้ะหลานรัก
ได้ค่ะคุณปู่โอ้โห ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยทุกคนทำไมถึงตัวสูงได้ขนาดนั้นโอ้โหมันเดินไปทางนั้นแล้วนะคะแล้วอย่างนี้จะทำยังไงดีอะสายสิญจน์ของหลวงพี่ที่อยู่ที่วัดจะทำอะไรเจ้าผีเปรตตัวนั้นได้ทุกคนมันไม่ใช่ผีเปรตตัดต่อนะแต่นี่มันคือผีเปรตตัวจริงเฮ้ยตรงนี้มีจักรยานด้วยเอาไปขี่ดีไหมเนี่ยเดี๋ยวมันไม่ใช่เวลาที่จะมาหาจักรยานแบบนี้ค่ะเราต้องรีบไปที่วัดแล้วก็ไปหาสายสิญจน์และจากนั้นก็เอาไปให้หลวงพี่แต่สายสิญจน์มันอยู่ที่ไหนกันล่ะคะทุกคน แล้วสายสิญจน์มันจะปราบผีเปรตได้หรอ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะคะ วัดแห่งนี้ทำไมมันมีแต่เมรุเผาศพแล้วเนี่ยแล้วนั่นอะไรขโมยเหรอ
วันนี้ค่ะแม่เปิดประตูหน่อย
โอ้โหเข้าบ้านทางนั้นเหรอนั่นนะโอ้โห ทำไมมันมีแต่เรื่องแปลกๆอะทุกคนมาโรงเรียนทั้งทีมีแต่เรื่องแปลกๆเต็มไปหมดเลยนะคะ โอเคตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าวัดแห่งนี้จะยังสร้างไม่เสร็จกุฏิหลวงพ่อก็ไม่มีหรือว่าหลวงพ่อจะเป็นผีแต่มันจะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงล่ะคะทุกคนมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะหลวงพ่อจะมาเป็นผีได้ยังไง แล้วหมาทำไมถึงมาหอนตอนนี้กันล่ะเนี่ย น่ากลัวขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย ไอ้หนูไอ้หนู มาทำอะไรที่นี่เนี่ยรีบออกไปจากตรงนี้เลยนะ ที่วัดแห่งนี้เนี่ยยังก่อสร้างไม่เสร็จเฮ้ได้ยินที่ฉันพูดหรือเปล่าไอ้หนู ลุงคะหนูได้ยินแล้ว ถ้าได้ยินแล้วก็ออกไปซิ แต่ว่าหลวงพ่อหลวงพี่
ไม่มีหลวงพ่ออะไรอยู่ที่นี่ทั้งนั้นละ รีบไปจากที่นี่ซะ รีบไปสิ
ค่ะค่ะค่ะอะไรของเขาเนี่ยคนอุตส่าห์มาหาม้วนสายสิญจน์กลับมาไล่กันซะอย่างนั้นแล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแปลกๆเลยทุกคนเอ้านั่นมันหลวงพี่นี่นะ
มานี่แล้วโยมอาตมาเจอวิธีค้นพบวิธีปราบผีเปรตแล้ว เหรอครับหลวงพ่อโอเคครับตามมาเร็วตามมาเร็ว
ไม่ได้การแล้วทุกคนต้องขอไปดูหน่อยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมันมาทางนี้ เจ้าหน้าที่มาทางนี้แล้วนะคะ เฮ้ยมันต้องมีความลับอะไรซ่อนอยู่แน่ๆเลยอะทุกคนพวกเขามาทำอะไรกันแล้วเขาจะเจอกับวิธีการปราบผีเปรตหรือเปล่า เฮ้ยอะไรอะ มันมีก้อนอะไรกลมๆอยู่ตรงนั้นนะทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่านะคะ นั่นไงทุกคนเห็นเหมือนพี่เปล่า นั่นน่ะนั่นมันอะไรอะ นั่นมันน้องหมา ดูก่อนโดนซาบ โดนซาบอะไรอะ ไม่ใช่โดนชาบโดนชาบ โอ้ช่วยอาตมาด้วยอาตมาโดนสาบ อะไรอะ โดนสาปอย่างนั้นเหรอ ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยฉันติดอยู่ตรงนี้ เจ้านายมีหมาติดอยู่ใต้ชาพาน โอเคเดี๋ยวเราจะไปช่วยน้องหมากันนะคะทุกคนเจ้าหมาฉันมาช่วยละอะ อะไรอะ <laughs> เดี๋ยวก่อน เจ้านาย สวยแล้วเหมียว นี่ร่างของเรากลายเป็นหมาไปแล้ว ไม่ เจ้าหมาน้อยตามหาตั้งนานน่ะมาเถอะพี่ midori ตามหาเธออยู่นะ ไม่นี่พี่เองพี่เอง เฮ้ยอะไรครับหมาพูดได้เหรอครับเนี่ย พี่เองพี่เอง เอ้ย ลากันนี่พี่เอง เจ้านายเริ่มเปลี่ยนเสียงแล้ว นี่พี่เอง เอ้ยหมาพูดได้ พี่เอง หมาพูดได้ช่วยด้วยครับพี่ หมาพูดได้ พี่เอง ทุกคนร่างพี่กลายเป็นหมาไปแล้วนะคะแล้วจะยังไงต่อละเนี่ยช่วยด้วย โอ้ยช่วยด้วยครับหมากัดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ยังไม่ได้กัดอะไรเลย คุณปู่ครับช่วยผมด้วยครับหมากัดผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ช่วยพี่ด้วยพี่โดนฉาบพี่โดนฉาบ เฮ้ยเจ้าหมาน้อยอย่าตามฉันมา
อะไรกันเนี่ยฮะเจ้าหมามันหิวเหรอ
ไม่ใช่ครับปู่หมามันพูดได้มันบอกว่ามันอะไรนะพูดใหม่ดิเจ้าหมา
จะบ้าเหรอหลานหมาจะพูดได้ยังไง ไหนไหนเอ้ยอย่าพึ่งหนีไปดิ
คุณปู่ลองฟังสิครับเอ้าพูดทีดิเจ้าหมา คุณปู่คะช่วยหนูด้วยหนูโดนฉาบ